เอ่อผมเชื่ออย่างนี้นะพี่อมรมัน
อืม
ในโลกนี้ไม่มีเสน่ห์อะไรสู้เสน่ห์ปลายจวักนะ
โอ้โห
<laughs> คือพี่กับผมเนี่ย
ถ้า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 ใครอยากให้เติมเอาผัวรักกันวันตาย <laughs>
อ่า เสีย
ลับที่ต้องรู้ เกษตรทันสมัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเคล็ดลับที่ต้องรู้วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาค้นหาสาเหตุเคล็ดลับของ G Farm ซึ่งปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าฟาร์มแห่งนี้นะครับเป็นอะไรที่คนมาแล้วต้องติดใจนะครับผมอยู่กับคุณณรงค์ฤทธิ์นะครับเจ้าของ G Farm นะครับสวัสดีครับคุณณรงค์ฤทธิ์
ครับ สวัสดีครับพี่อมรครับ
ครับ ครับผมอยากจะรู้ว่า G Farm เนี่ยเริ่มต้นจากการทำฟาร์มเกษตรนะฮะที่เป็นอินทรีย์นะฮะแล้วมันมีเสน่ห์อะไรเห็นบอกว่า
ครับ ครับ ครับ
คนมาเที่ยวชมที่นี่ต้องกลับมาครั้งที่สองครั้งที่สามครับ
ก็เรื่องที่ทำให้คนกลับมานะครับผมคิดว่าเสน่ห์
ครับ อือฮึ
เล็กๆน้อยๆที่ที่นี่มีเนี่ยนะ
ครับ
ผมเชื่ออย่างนี้นะพี่อมรมัน
อืม
ในโลกนี้ไม่มีเสน่ห์อะไรสู้เสน่ห์ปลายจวักนะ
โอ้โห
<laughs> คือพี่กับผมเนี่ย
ถ้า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 ใครอยากให้เติมเอาผัวรักกันวันตาย
เสียดายว่าแม่บ้านผมเนี่ยเขาไม่สะดวกที่จะมาคุยด้วยนะฮะแต่ว่าผมก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนคุยให้ฟังว่า
<laughs> ครับ ครับ อ่า ครับ อืม
ตัวผมเองก็โชคดีได้ทานอาหารดีๆที่บ้าน
ครับ
ตอนเราทำฟาร์มเนี่ย
อืม
ทางแม่บ้านเขาจะคอยดูแลเรื่องว่าคุณภาพอาหารกับวิธีการทำแล้วก็โชคดีที่เราได้เชฟที่เก่งๆมาอยู่กับเรา
อืม ครับ
อาหารครับ
อ่าฮะ
คือสิ่งที่ทำให้ คนอยากกลับมาที่ G Farm
อืม
เพราะว่าหลังจากได้ใช้ชีวิตเดินอยู่ในทุ่งนาเดินดูชมธรรมชาติ
อืม อืม
ทุกคนก็หิวแล้วก็อยากจะทานอาหารเมื่อทานอาหารแล้วก็ผมก็ได้ได้รับฟังว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะชมว่าอาหารอร่อย
อืม ครับ ครับ
แล้วก็อยากกลับมา
ที่อร่อยเนี่ยเพราะว่าไอ้ ผลิตไอ้ผลผลิตที่เรานำมาทำ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่มาจากฟาร์มเลย
ใช่ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
พอมาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะเอามาจากฟาร์ม
อ่าครับ ครับจุดที่ประทับใจจุดที่ทำให้เขาต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ ฮะ
กับการทานอาหารที่นี่มันมาจากจุดไหน
ครับ ครับก็ที่นี่ไม่ใส่ผงชูรสนะฮะ
ไม่ใส่ผงชูรสอ่า
อาหาร เอ่อเป็นอาหารที่หาวัตถุดิบจากท้องถิ่น
อ่า อืม
แล้วก็เครื่องปรุง
อืม
ส่วนใหญ่หรือแทบทั้งหมดเนี่ยมาจากฟาร์ม
อืม อืม
สิ่งประดับนะฮะอย่างเช่นดอกไม้ที่เห็นบนจานนี้ทั้งหมดนะฮะพริกการจัด
อืม อืม ครับ
จาน
แม้กระทั่งข้าวเลยก็ยังมีแล้ว
แม้กระทั่งข้าวก็มีดอกไม้วางไว้ให้เนี่ย
ครับ
ก็เป็นความพิถีพิถันที่เชฟกับ
อ่า
คนงานที่เขาทำงานเรื่องอาหารเนี่ยนะฮะ
แม่บ้านเลยอย่าลืมให้เครดิตแม่บ้าน
แม่ แม่บ้านเขาก็คอยกำชับเขาจะเป็นคนเซ็ตสเปคก่อนเลยนะ
<laughs> ครับผมฮะ
ว่าต้องแบบนี้นะแล้วก็ต้องให้
อ่าอ่า
ให้คนสนใจมากกว่าอาหาร
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ทานเพื่อท้องอิ่มอย่างเดียว
อ่า
เราต้องการให้อิ่มใจ
มีความสุขกับการทาน
มีความสุขแล้วก็จะ
แล้ว โทษนะฮะ มันทานได้ไหมฮะ
อันนี้ทานได้
ทานได้นะฮะ
ทานได้
อันดอกอะไรครับ
ดอกไม้ส่วนใหญ่เนี่ย
อ่า
อ่าอันนี้คือพวงชมพู
พวงชมพู
อ่า
อ่า
อัน
ขออนุญาตถ้าทานได้ผมลอง
ทานได้
อืมอร่อยฮะ
อ่านะฮะทานได้ครับ
อืม ครับ
หลายอย่างนะฮะสีเหลืองสีแดงนะฮะอันนี้ชบา
ครับครับปลานี่ก็เอามาจากบ่อ
บางส่วนนะฮะอ่าอันนี้เป็นปลากระพงเราไม่ได้เลี้ยงปลากระพงอันนี้ก็เลือกปลากระพงที่
บางส่วนฮะ อ๋อไม่ได้เลี้ยงปลากระพง แต่แต่ไอ้ตรงนี้สงสัยมาจาก
ไก่ก็มีบ้างนะ อ่านะฮะแล้วก็
<laughs> อันไหนถึงเวลาที่จะต้องมาเป็นอาหารเราในฟาร์ม
อ่า ก็ก็มีบ้างไม่เยอะนะไม่เยอะไม่เยอะเพราะว่าเราก็ไม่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 ได้ทำปศุสัตว์มากมาย
<laughs> ก็มีบ้างไม่เยอะไม่เยอะ อืม ครับ ใช่ใช่
มีเล็กๆน้อยๆ
อ่าก็ผสมผสานไป
นะฮะ ใช่
แต่เน้นในเรื่องคุณภาพในการปรุงเครื่องปรุง
ใช่ครับ
ทั้งหมดนี่ handmade เลยฮะ
ใช่ครับ
พริกเพิกอะไรแล้วก็ตำโขลกกันเอง
ใช่ใช่ต้องทำ ใช่ใช่ครับ
อืมเพราะฉะนั้นอร่อยติดปากแน่นอน
ก็เท่าที่ได้รับฟังมาประมาณนั้นครับ
ครับ ครับผมครับคุณณรงค์วิทย์ สำหรับคนที่ไม่เคยมาเชิญชวนหน่อยอยู่ที่ไหนฮะตอนนี้ฟาร์มเราเอ้ยไม่ใช่ฟาร์ม restaurant เรา
G Farm
ที่ฟาร์ม
คาเฟ่เนี่ยนะฮะอยู่อยู่ที่
ครับ
G Farm ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับ
ครับ อืม
ไม่ไกลเลยนะครับจากกรุงเทพ
อืม
ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาทีจากกลางกลางเมืองเลยนะฮะ
อืม
ต้องเช็ค Google มา
นี่ คือเจฟาร์ม
G Farm at สามโคกนะฮะ
อ๋อครับ
แล้วก็ เดี๋ยวทาง Google เขาพา
ครับ
ทุกท่านมาเอง
ไม่หลงฮะ
ไม่หลงครับไม่หลง
ครับครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับในการทำร้านอาหารที่รักษาคุณภาพและก็ยืนหยัดมั่นคงในเรื่องคุณภาพนะครับ
ครับ
ทำอาหารจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นอินทรีย์นะครับทุกอย่างเป็นการทำด้วยความพิถีพิถันนะครับอย่าลืมนะครับรายการคนนำทางออกอากาศทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงสิบนาทีทางททบห้าครับ